อดีตเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรสุวิจักขณ์ นาควัชรชัยได้เดินทางมารายงานตัวต่อรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกมลสุขสมบูรณ์ตามคำสั่งของคสช.ครับ คุณสุวิจักขณ์ได้บอกถึงกรณีที่ถูกอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์วิลาศ จันทร์พิทักษ์ยื่นหนังสือเรียกร้องให้คสช.ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันยืนยันนะครับว่าตัวเองไม่เคยทุจริตคอร์รัปชันในหน้าที่ตามที่ถูกกล่าวหาเพราะว่าการดำเนินการทุกอย่างมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยตรวจสอบอยู่ และก็ยังยืนยันได้ว่าไม่รู้สึกหนักใจหรือว่าน้อยใจที่ต้องย้ายมาทำงานที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะว่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งและก็ยังเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ส่วนคสช.จะเดินหน้าจัดตั้งสภานิติบัญญัติและสภาปฏิรูปก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถดำเนินการได้ทันทีเพราะว่าสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรยังมีงบประมาณเพียงพอและก็เชื่อว่าหลังการปฏิรูปของคสช.ประเทศจะสามารถเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงได้ครับ